สวัสดียามเช้าค่ะ นาดำนะคะ นาข้างบ้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ เก็บบรรยากาศนาดำนะคะ ให้ชมค่ะ กับบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ดำเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ให้ชมค่ะ เก็บบรรยากาศนาดำสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นาดำค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะ ดำนาเสร็จแล้วค่ะ นาข้างบ้านค่ะ นาข้างนาข้างบ้านนะคะ บรรยากาศยามเช้าด้วยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ กับนาดำค่ะ หลังจากที่รถ ดำนาเสร็จแล้วนะคะ มาเก็บบรรยากาศให้ชมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้รถดำนะคะ เป็นแถวเป็นทิวสวยงามมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีๆเลยค่ะ ยามเช้านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศนะคะ ตรงท้ายสวนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะ กับนาดำนะคะ เมื่อวานที่รถ มาดำนานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ กับบรรยากาศนะคะ
มือด้วย กำลังปัญญากำลังมันสมองเรียกว่าฝีฝีมือ
นี่บรรยากาศค่ะ มีนกด้วยนะคะ ดูนกค่ะ นกจ้องใหญ่เลยค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ กับทุ่งนาเขียวๆค่ะ ตอนนี้นะคะ จากหลัง ที่รถดำนาเสร็จแล้วนะคะ สวยงดงามมากเลยค่ะ นาดำค่ะ สวยๆเลยค่ะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่ติดกับข้างสวนค่ะ นาข้างบ้านค่ะ สวยๆเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆเลยค่ะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้สีส้มค่ะ สวยๆเลยค่ะ
ก็พอระยะหนึ่งนะเดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยน
บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะอันนี้มีน้ำแล้วนะคะ
ให้ทางทีมงานทีม ได้สร้างบรรยากาศในการเปิดเพลง
นี่ค่ะ เป็นรอยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นาดำนะคะ
สามสี่ตัว
นี่ค่ะ บรรยากาศนาดำนะคะ จะเป็นรอยเป็นทิวเลยนะคะ เป็นรอยๆค่ะ สวยงามเลยค่ะ เป็นแถวๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ กับบรรยากาศนะคะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับท่าน
สวยงามค่ะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ นาดำค่ะ